หวัดดีเจ้า FC ของแม้วฟินแลนด์ Chanel กู้ผู้กู้คนนะเจ้า วันนี้ก็จะเอาสองตั๋วล่างแม่นๆ นะเจ้า EP ตี้ 16 นะเจ้า สูตรนี้ก็เข้ามาแล้วหลายงวดคือกั๋นนะเจ้า เดี๋ยวเฮามาตวยกั๋นต่อเลยนะเจ้าว่า เฮาจะได้เลขใดมาใจ๊ในงวดของวันตี้ 16 เดือน 6 นะเจ้า 2024 นะเจ้า ก่อนเฮาจะมาผ่อคลิปนะเจ้า บ่ดีลืมกดกระดิ่งก๋านแจ้งเตือนนะเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังก๋ายก๋ำลังใจ๋หื้อแม้วตวยนะเจ้า เพื่อเวลาแม้วลงคลิปนะเจ้า เปื้อนๆ เฮาจะได้หันเนาะ เฮามาเริ่มเลยนะเจ้าว่าเฮาจะใจ๊หลักใดนะเจ้า เฮาจะใจ๊หลักแสนนะเจ้า หนึ่งครั้งนะเจ้า หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้สี่นะเจ้า สองครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สี่สองครั้งนะเจ้า 9 บวก 3 เป๋น 12 12 บวก 0 เป๋น 12 12 บวก 6 เป๋น 18 18 บวก 7 เป๋น 25 25 บวก 7 เป๋น 32 32 บวก 5 เป๋น 37 37 บวก 5 เป๋น 42 ได้เลข 2 เดินหน้าไป บวก 7 เป๋น 9 ต่อมาออก 79 เลข 9 เข้ามา ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้สี่สองครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สี่สองครั้ง 2 บวก 6 เป๋น 8 8 บวก 9 เป๋น 17 17 บวก 5 เป๋น 22 22 บวก 0 เป๋น 22 22 บวก 3 เป๋น 25 25 บวก 3 เป๋น 28 ได้เลข 8 บวก 7 ก็ได้ 5 ต่อมาออก 78 เลข 8 เข้ามา ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อย หลักสิบครั้งตี้สี่สองครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สี่สองครั้ง 9 บวก 6 ก็เป๋น 15 15 บวก 5 เป๋น 20 20 บวก 1 ก็เป๋น 21 21 บวก 2 เป๋น 23 23 บวก 2 เป๋น 25 25 บวก 9 ก็เป๋น 34 34 บวก 9 ก็เป๋น 43 ได้เลข 3 3 เฮามาบวก 7 ก็เป๋น 0 ต่อมาออก 90 เลข 0 เข้ามา ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้ 4 สองครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้ 4 สองครั้ง 8 บวก 4 เป๋น 13 12 12 บวก 1 เป๋น 13 13 บวก 2 เป๋น 15 15 บวก 4 เป๋น 19 19 บวก 4 เป๋น 23 23 บวก 7 ก็เป๋น 30 30 บวก 7 ก็เป๋น 37 ได้เลข 7 เฮามาบวก 7 ก็เป๋น 4 ต่อมาออก 79 เลข 7 ของเฮาก็เข้ามา ต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้ 4 สองครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้ 4 สองครั้ง 9 บวก 5 ก็เป๋น 14 14 บวก 7 ก็เป๋น 21 21 บวก 9 ก็เป๋น 30 30 บวก 0 เป๋น 30 ก็ได้เลข 0 เลข 0 เฮาบวก 7 ก็ได้ 7 ต่อมาออก 17 เลข 7 ของเฮาเข้ามา ต่อมาหลักแสนหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้ 4 สองครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้ 4 สองครั้ง 9 บวก 1 เป๋น 10 10 บวก 1 เป๋น 11 11 บวก 4 เป๋น 15 15 บวก 3 เป๋น 18 18 บวก 3 เป๋น 21 21 บวก 4 เป๋น 25 25 บวก 4 เป๋น 29 ได้เลข 9 9 เฮามาบวก 7 ก็ได้เลข 6 ต่อมาออก 60 เลข 6 เข้ามา งวดต่อมาเฮาก็จะใจ๊หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้ 1 หนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้ 4 สองครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้ 4 สองครั้ง 2 บวก 6 ก็เป๋น 8 8 บวก 8 ก็เป๋น 16 16 บวก 5 ก็เป๋น 21 21 บวก 7 ก็เป๋น 28 28 บวก 7 ก็เป๋น 35 35 บวก 0 เป๋น 35 35 เฮาก็ได้เลข 5 5 เฮามาบวก 7 ก็ได้เลข 2 ต่อมาออก 42 เลข 2 เข้ามา งวดตี้ผ่านมา หมุนครั้งตี้ 1 ออก 194 หมุนครั้งตี้ 4 7 3 4 หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักร้อยหนึ่งครั้ง ร้อยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หน่วยครั้งตี้หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งตี้สี่สองครั้ง หลักหน่วยครั้งตี้สี่สองครั้ง 5 บวก 5 ก็เป๋น 10 10 บวก 1 เป๋น 11 บวก 4 15 15 บวก 3 เป๋น 18 18 บวก 3 เป๋น 21 21 บวก 4 เป๋น 25 25 บวก 4 ก็เป๋น 29 เฮาก็จะได้เลข 9 9 เฮามาบวก 7 ก็ได้เลข 6 เฮาจะมารอลุ้นกั๋นนะเจ้าว่างวดของวันตี้ 16 เดือนมิถุนายนนะเจ้า จะมีเลข 9 กับเลข 6 หื้อเฮาได้หันกั๋นอยู่ก่อนะเจ้า เลขก็มีเข้ามีหลุดนะเจ้า ก็จงใจ๊วิจารณญาณในก๋านฮับชมนะเจ้า ท่านใดมีเลขใดก็เอามาประกบกั๋นได้นะเจ้า ขอบคุณตี้จ้วยติดต๋ามแม้วนะเจ้า ขอบคุณเจ้า